ชาวราศีมีนนะครับกับการไหว้พระทำบุญนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับนี่มีช่วงเดือนวันหยุดหลายวันนะฮะบางคนกำลังจะไปไหว้พระบางคนมี ความคิดแล้วก็เตรียมจะพานะครับครอบครัวไป ทำบุญนะครับตามที่ต่างๆที่มีไว้ในใจอยู่แล้วนะครับทำเลยครับยิ่งทำยิ่งดีครับส่วนบางท่านบอกว่าไม่มีไอเดียเลยไปที่ไหนดีแต่อยากไปเพราะว่าเป็นวันเกิดของคนในครอบครัวพอดีนะครับของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าของ ปู่ย่าตายายหรือว่าเป็นของแฟนเป็นของลูกเราเป็นของใครที่บางทีเป็นของเราเองก็มีนะครับแล้วก็บางท่านก็เป็นช่วงที่แบบเป็นรอยต่อชีวิตนะอืมกำลังจะเปลี่ยนงานกำลังจะงอนแง่นในการทำงานความมั่นคงมันหายไปอะไรพวกนี้แล้วบางทีใจมันแกว่งนะอยากจะทำบุญเพื่อให้ใจมันเย็นขึ้นแล้วก็อย่างน้อยก็มีความเมตตามีการเสียสละอะไรเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อสังคมนะครับแล้วอย่างน้อยอานิสงส์จะกลับมาไม่กลับมาอะไรก็ตามนะฮะอย่างน้อยเราก็เป็นการสืบสานศาสนาและมีจิตใจที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับมา บางคนนึกไม่ออกจริงๆนะเออที่ไหนดีแล้วมันถ้าตรงกับดวงชะตายิ่งโอ้โหต้อง ต้องหาข้อมูลเยอะเลยไม่ค่อยมีแบบจะเปิดหาอะไรยังไง ฟังคลิปนี้เลยครับแล้วก็ถ้ามีท่านอื่นที่อยู่ราศีอื่นนะครับมาฟังที่ผมพูดทั้งสิบสองราศีไว้นะครับมาครับราศีมีนครับ ไหว้พระนะครับจะบอกว่าที่แรกนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ประจำจังหวัดนะครับหรือประจำอำเภอนะครับ และนะบางคนบอกไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ตำบลก็ประจำตำบลเราก็ได้นะฮะวัดเก่าแก่นะบางทีเราไม่รู้ก็ลองสอบถามนะครับคนในพื้นที่ได้ว่าพุทธบางทีเราไปต่างจังหวัดอ่าสมมตินะเราเราได้ไปนะครับลองถามร้านค้าลองถามใครก็ได้นะวัดที่นี่ที่ไหนเก่าๆบ้างนะครับไม่ต้องแบบเก่าแก่ที่สุดต้องหาที่สุดให้ได้ที่นี่หนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องหาถึงสองร้อยปีต้องหาสองร้อยโอ้นี่สองที่อีกที่หนึ่งสองร้อยห้าสิบโอ้ไม่ต้องแบบเป็นประมูลราคาไม่ต้องครับให้เทียบรู้สึกว่าเออมีความเก่าแก่ในความรู้สึกของเรานะครับได้หมดครับที่นี่มีห้าแห่ง เก่าหมดเลยก็ไหว้สักแห่งสองแห่งเอาตามกำลังตามสะดวกเราอารมณ์แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไหว้พระทำบุญอย่า อย่าเครียดนะอย่าไปเจาะจงแล้วก็ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ถ้าไม่แบบนั้นแบบนี้แล้วมันไม่ได้บุญไม่ครับเอาตามสะดวกของเรานะครับแต่ผมก็จะพูดกว้างๆแล้วก็ให้มันตรงกับดวงชะตาแล้วก็เราก็สามารถที่จะพอจะหานะครับในลักษณะรูปแบบดังกล่าวได้ง่ายๆสักหน่อยนะครับนี่ก็จะได้มีไอเดียในการไปทำบุญนะครับสถานที่วัดเก่าแก่นะลองไปติดตามดูนะครับถ้าจะบอกว่า พระล่ะ ถ้าเป็นพระล่ะ อืม อยากไปไหว้พระองค์พระเนี่ย มีพระแบบใดได้บ้างนะครับ นี่ พระสังกัจจายนะครับ อืม ในช่วงเดือนนี้แหละนะ กันยาเนี่ยนะฮะ มีที่ใดนะครับ วัดใด ไหว้พระประธานเสร็จปุ๊บ หาพระสังกัจจายดูสินะครับ จริงๆเวลาเราไปไหว้พระนี่ผมจะบอกเคล็ดลับอย่างนะครับ ขอให้ตรงดิ่วไปที่โบสถ์ก่อนนะฮะ ถ้าโบสถ์เปิดนะ วงเล็บถ้าโบสถ์เปิดนะครับ เพราะว่าบางแห่งอาจจะพระท่านอาจจะมีจำนวนนะครับ มีแค่รูปสองสามรูปนะครับ แล้วต้องเปิดทุกแห่งทุกที่ในวัดนี่จะดูแลลำบากนะครับ อย่าเพิ่งไปต่อว่านะ บางท่านต่อว่าทำไมเข้าไปแล้วโบสถ์ได้เปิดนะครับ ต้องมีเหตุผลแหละนะ จริงๆท่านก็อยากจะให้คนมากราบไหว้ทำบุญอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปได้นะครับ สถานที่แรกที่จะไปไหว้คือพระประธานก่อนนะฮะ เหมือนกับเราไปบ้านเพื่อนเราแบบนี้นะฮะ แล้วคุณพ่อท่านก็อยู่เห็นเห็นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ห้องถัดไปแล้วก็อยู่ว่างๆ เราก็ไปไหว้ท่านก่อน สวัสดีครับคุณพ่อ แล้วค่อยไปทำอะไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับ นี่คือเราเป็นนะฮะคนไทยธรรมเนียมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไปไหว้ผู้ใหญ่ก่อน เราไปวัดใดก็ไปไหว้พระประธานก่อนนะครับ แล้วท่านค่อยไปไหว้ องค์อื่นๆที่เราตั้งใจเข้าไปนะครับ มาต่อครับ พระต่อมานะครับ ถ้าจะไปไหว้พระในที่ตรงกับดวงชะตานะครับ องค์พระที่มีสีขาวนะครับ อืม ก็มีไหมก็มีนะเยอะนะฮะ เราบางท่านก็อาจจะเห็นเป็นสีทองนะครับ ถ้าได้แบบพระประธานสีขาวก็โอเคก็ดีใหญ่เลยนะครับ หรือองค์อยู่ข้างนอกนะครับ สีขาวก็ได้ครับ เอาตามสะดวกเรานะครับ ไปไหว้ต่อหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็อธิษฐานจิตนะครับ ทำบุญเสร็จไหว้พระ บางคนนั่งสมาธิสั้นๆให้ แล้วก็บางคนก็อาจจะไปเรียกว่าปัดกวาดเช็ดถูก็มีนะ เวลาไปไหว้พระแล้วมีเวลาว่างๆนะฮะ ถ้าเห็นไม้กวาดเห็นสิ่งที่สามารถทำความสะอาดได้นะครับ บางทีเห็นอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ เพราะว่าเรียงนะครับไปแถวเลย แล้วก็เราจะไปไหว้ก็อ่าองค์ที่กำลังไหว้นี่มีหยักใยอยู่ข้างๆท่านก็เอาอะไรไปเกี่ยวๆปัดๆเช็ดถูสักหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็นี่คือสิ่งที่เราทำได้ก็ยิ่งดีเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้นองค์ที่สามคือพระนะครับที่มีกายหรือมีองค์สีขาวนะครับ แล้วทีนี้บอกว่าอยากจะไปทำสังฆทานด้วยนะ ไหว้พระเฉยๆก็อยากจะทำให้ครบองค์นะครับ ปกติแล้วก็เป็นของสังฆทานแบบทั่วไปนะครับ เครื่องปัจจัยไทยธรรมทั่วไปอยู่แล้ว จะมีอะไรเสริมเข้าไปได้บ้างไหมถ้าอยากจะทำเพิ่มนะครับหนึ่งครับเครื่องทำความสะอาดนะฮะนะอะไรได้บ้างล่ะน้ำยาต่างๆเพียบเลยนะซื้อใส่เป็นถุงแยกนะฮะ ก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดพื้นก็ได้น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับหรือว่าบางคนมีเช็ดกระจกก็มีบางคนเป็นแบบไม้กวาดก็ได้นะไม่ใช่แค่น้ำยาอย่างเดียวนะฮะของทำความสะอาดได้แปรงสีฟันก็ทำความสะอาดนะฮะองค์พระท่านหรือว่าแต่ละรูปก็ใช้เหมือนกันนะครับสบู่ก็ได้นะฮะอะไรที่เป็นของที่ทำความสะอาดนะครับจะเป็นวัดจะเป็นพระท่านแต่ละรูปได้หมดครับอืมเราใช้อะไรที่บ้านใช้อะไรหรือว่าเราดูตามเหตุและเหมาะสมนะครับอืมอย่าให้แบบ เราแบบ ใช้แล้วมีปัญหานะบางอย่างแบบหมดอายุก็มีเวลาที่จะซื้อ ของนะครับหรือทำบุญเนี่ยเราใช้ของที่บ้านเราเรายังดูละเอียดเลยเพราะฉะนั้นทำให้กับสมณะนะครับก็ต้องละเอียดไม่แพ้กันดูวันหมดอายุด้วยนะครับบางทีบางแห่งเขาจัดเป็นแพ็คเลยนะแต่ของหมดอายุข้างในก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อเองได้ก็ซื้อเองใส่ถุงไปเลยครับไม่ต้องแบบต้องห่อให้สวยงามต้องอะไรถึงจะทำถ้าไม่ห่อให้สวยงามเราไม่ทำเอาตามสะดวกของเรานะครับเราสะดวกแบบใดขอให้เน้นย้ำว่าให้ได้ทำนี่คือปัจจัยและสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญหลักๆของเราอยู่แล้วนะครับและต่อมาครับอะไรได้บ้างนะครับเครื่องเขียนนะครับจะเป็นปากกานะครับเป็นกระดาษนะฮะ ยุคปัจจุบันคนบอกว่าโอ้โหมันมีแต่พิมพ์แล้วไม่ครับบางทีพระท่านก็จะใช้แบบพวกสมุดฉีกนะครับเอาไว้เขียนนะฮะหรือว่าเป็นโน้ตอะไรอ่าก็ได้นะครับนี่คือเครื่องเขียนนะครับใส่ไปด้วยและบางคนบอกว่าไม่สะดวกเลยไม่ได้ไปวัดอะทำอย่างไรดีอะสะดวกในการใช้ออนไลน์โอนนะฮะยุคปัจจุบันง่ายนะก็ มีที่ไหนบ้างนะครับหนึ่งโรงพยาบาลสงฆ์นะครับถ้าไปได้ก็ไปนะฮะถ้าถ้าไปไม่ได้ก็ใช้แบบปัจจัยตามกำลังของเรานะครับอืมจะเอารูปแบบใดก็ได้นะฮะจะหลักสิบหลัก ร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนตามกำลังเราเลยเราสะดวกที่เท่าไหร่นะครับไม่ต้องไปสนใจว่า เพื่อนเราโอ้ไปถึงแล้วให้แบบเป็นหลักพันหลายพันแต่ว่าเราช่วงนี้ติดโควิดปัจจัยขนาดนั้นไม่ไหวแน่เอาตามความสุขที่เราจะถวายนะครับจำนวนเท่าไหร่ที่มีความสุขและสบายใจและเย็นใจแล้วก็มีความสงบในการที่ให้แล้วมีความอิ่มใจมากที่สุดคือจำนวนนั่นแหละที่เป็นกุศลผลบุญนะครับมากที่สุดนะฮะนี่คือสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ โรงพยาบาลส่งแล้วเป็นอะไรอีกโรงพยาบาลนะครับทั่วไปได้เลยครับสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์บริจาคเลือดนะครับหรือบางคนบอกว่าจะเป็น ที่เกี่ยวกับ สภากาชาดไทยอะไรก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบางคนต่างจังหวัดก็มีโรงพยาบาลเยอะนะครับลองใน Google ก็มีนะบางคนก็บางคนทำบุญโรงพยาบาลประจำจังหวัดก็มีนะครับในโรงพยาบาลประจำจังหวัดบางแห่งเขาก็มีตู้รับบริจาคกำลังจะสร้างห้องนี้ตึกนั้นอะไรอ่าพอดีเลยนะครับทำหรือถ้าเราไม่สะดวกบางคนอยู่ต่างประเทศทำอย่างไรดีล่ะ มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอยู่เมืองไทยนั่นก็น่าทำบุญให้ด้วยนะนะครับแล้วก็ น้อมจิตน้อมใจนะครับบอกอยากทำบุญนี่อยู่ราศีกุมนะครับจดไว้เลยแล้วก็ทำเนี่ยอาจารย์ณัฐบอกมาแบบนี้นะครับอืมและอย่าลืมโอนเงินไปให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าให้ทำอย่างเดียวนะฮะก็โอนเงินเข้าไปด้วยนะครับนี่คือให้มันครบองค์นะครับจะได้ไม่ติดค้างอะไรใคร แล้วก็ใครที่อยากจะทำบุญด้วยอาหารครับอืมคนอยากจะใส่บาตรอย่างเดียวเพราะว่าสะดวกในการใส่บาตรเพราะว่าบ้านอยู่ในใจกลางเมืองเลยอยู่กรุงเทพรอบๆไม่มีวัดเลยเดินทางไม่สะดวกเพราะว่าช่วงนี้ต้องทำงานหนักเหนื่อยอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับจะใส่บาตรอย่างเดียวมีเมนูอะไรบ้างไหมที่จะตรงกับดวงชะตา มีนะครับมีอย่างนี้ครับ เมนูไข่นะฮะไข่ต้มไข่ทอดไข่อะไรก็ได้นะฮะแต่ไข่ต้มนี่ดีหน่อยคือไม่มีน้ำมันแล้วก็ยังอยู่ได้นานหน่อยนะครับไข่ต้มเมนูที่สองแกงเลียงนะครับแกงเลียงนี่บางคนหายากจังเลยมีบ้างไหมบางบางที่มีก็ก็ใช้นะครับเราอาจจะ เวลาใส่บาตรอาหารของเราก็มีเมนูอยู่แล้วเติมแกงเลียงไปด้วยหรือเอาวันเดือนนี้สามสิบเอลวันเนี่ยนะครับจะสะดวกวันไหนก็เติมเมนูไข่แล้วก็แกงเลียงนะครับและเมนูสุดท้ายครับเมนูที่เกี่ยวกับมะเขือนะฮะมะเขือมะเขืออะไรก็ได้ครับจะเป็นเมนูมะเขือมะเขือยาวผัดทอดหรืออะไรก็ได้นะครับลองไปนึกดูนะครับมีอะไรหลากหลายอย่างนะจริงๆแล้วการทำบุญสร้างกุศลเนี่ยด้วยจิตด้วยใจด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยความสุขใจนะครับในการทำถือว่ากุศลมากที่สุดแล้วนะครับและนี่คือ ทั้งหมดทั้งปวงของชาวราศีมีนนะครับกับช่วงเดือนกันยายนในการทำบุญครับวันนี้ลาไปก่อนนะโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ